อ่ะพร้อมไหมทุกคนพร้อมบีพร้อมไหม พร้อมนะครับนะไป อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะ700กว่าท่านนะครับพี่นะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เดี๋ยวเริ่มต่อเนื่องกันต่อเลยนะทุกคน
ไป
นี่บอกอีกครั้งหนึ่งนะรอบนี้
ก็พอไหวยัง
อ่ะเดี๋ยวอ่ะมา
มาเล่า
เล่าอีกทีหนึ่ง
อ๋อยังไม่ได้เล่า
เดี๋ยวเล่าอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราเล่าทางบ้านดำเราเล่าไม่เต็มเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะมีคำพูดและเนื้อหาที่มันไม่เหมาะสมนะพี่นะ
เออใช่ใช่
ผมต้องพูดอีกทีนึงว่าวันนี้เราอยู่กันที่เขาเรียกว่าหอนักศึกษาเป็นแบบเขาเรียกว่าหอกีฬา
อืม
เป็นเหมือนโรงเรียนประจำนักกีฬานะทุกคนและประวัติสถานที่อย่างนี้นะครับนะมีหญิงสาวนักกีฬา กระโดดหรือว่าน่าจะคิดสั้นหรือการเลิกกับแฟนคิดสั้น
อืม
จึงทำให้ชีวิตของเธอต้องดิ่งแล้วคิดสั้นกระโดดลงมาเสียชีวิตนะครับนะชาวบ้าน แถวนี้หรือจะเป็นคนที่อยู่ในหอก็จะเจอดีกับนางจนทำให้อยู่ไม่ได้
อืม
ที่นี่เลยต้องเป็นปิดร้างแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้พบเจอกับความเฮี้ยนความเสียงหลอนความเสียงแบบ ทุกข์ทรมานในการที่เขาต้องโดดดิ่งและมีเสียงตุบ
อืม
ทุกวันทุกครั้งในเวลาเดียวกันที่เธอเสียชีวิตนะครับทุกคนนะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเดินกันเลยนะดีกว่า
เออคุณน้องคาวินะคะกูอะไรบอกพร้อมอีสัตว์
กูบ่พร้อมไอสัตว์ไม่พร้อมไม่เป็นไรพี่
มึงไม่พร้อมมึงไม่ต้องดูนะ
ไม่พร้อมไม่เป็นไรนะพี่นะ เอาคนที่พร้อมนะครับกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะ
อะไรวะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเงาเหรอเดี๋ยวบีมดูข้างบนดิ
อะไร
เงาเหรอ ข้างบนหัวเราเนี่ย
ไม่เห็นมีเลยมีแต่นี่
ไม่มีอะไรไป
ไฟ
อ่ะสวัสดีครับ900กว่าท่านนะพี่นะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะพี่นะเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะพี่ไป เดี๋ยว บี
กูได้ยินเสียง
เมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นมาที่กูชี้ให้มึง เห็นใช่ไหม
เห็นแหละ ตอนนี้กูไม่เห็นกูได้ยินเสียง
มึงได้ยินเสียงใช่ไหม
ได้ยินเสียง
แข็งไว้นะ ไป
นะอย่าเพิ่ง
เฮีย
เขาเหมือนรอเราเลย เดี๋ยวเขาเหมือนรอเราเลย
เดี๋ยวพี่
อะไร
ได้ยินเสียงที่อะไรวะ
มันไม่ใช่ช่องลิฟต์
ไม่ใช่มันมีเสียงเว้ย สวัสดีครับ
เสียงมันกล้องหรือเปล่า
สวัสดีครับ
กูได้ยินอีกแล้ว ไอ้กูได้ยินอีกแล้วกูได้ยินอีกแล้ว
เฮีย
อะไร
บีมึงดูข้างบนนี่
อะไรวะไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้กูเห็นว่ามันมีใครก้มโค้งมองกูอยู่ข้างบนยังไม่ขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมวะ
ไป
สวัสดี 1,000 ท่านนะครับพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่นะ 1,100 ท่านนะครับพี่
มองจากตรงไหนเดี๋ยวมองจากตรงไหน
ตรงนี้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 ขึ้นไปเลย เหมือนมองลงมาชะโงกลงมา แล้วเมื่อกี้นี้นะ มึงเห็นไหมว่ามีร่างดำๆนั่งเหมือนแบบ ทรมานหรือว่าเสียใจอะไรอยู่อะ
เหมือนนั่งรอ
นั่งรออะไรวะ
แบบไม่รู้ตรงนี้เหรอ
ใช่ แล้วมองเราไปข้างล่าง
ไม่มีนะทุกคน
แต่กูเห็นจริงๆถามทุกคนได้
ไม่มี พอแล้วกูได้ยินเสียง
เสียงอะไร
กูได้ยินเสียง
เดินไปเลย
ได้ยินเสียงว่ะ
ได้ยินเสียงตรงไหนเดินเข้าไปเลย
ได้ยินเสียงว่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่เพื่อนๆนะครับนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
เสียงชั้นไหน เฮ้
หญิงสาวที่กระโดดดิ่ง อยู่ในที่นี่ ถ้าหากพลังงานท่านยังมีอยู่ออกมาสัมผัสกับพวกเราหน่อยมา อยากเจออยากรู้อยากเห็นช่วยกันแชร์ด้วยนะทุกคนนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะทุกคนบีฝากบอกเขาหน่อยเว้ยพอดีเขาลืมเขาดูเขาอาจจะเพลินจัดจนลืม
ฝากกดแชร์ให้เราด้วยนะคะกดแชร์ฝากแชร์หน้าเพจตัวเองเปิดสาธารณะนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะฝากด้วยนะคะพี่
ไป ขอบคุณทุกท่านนะครับนะสวัสดี 1,200 ท่านนะครับพี่นะเราตามต่อกันเลยนะทุกคน
ดวงวิญญาณผีสาวนะคะที่กระโดดตึกนะคะที่นี่ที่ทำให้ชาวบ้านที่แถวละแวกนี้ไม่กล้าสัญจรผ่าน
จุด อย่าวิ่งอย่าวิ่งนะ มึงเข้ามาดิเฮีย พลังงานเราท้าทายให้มันออกมาไงพี่ ถ้าเราไปถอยมันมันก็จะทำอะไรเราดิ
ไอ้เน่เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย อยู่เฉยๆอุ้ย
โดนแล้วสัส กูบอกว่าโดนแล้ว
หันไป
ว่าอยู่ไปกูกลัวขนกูลุก
เกือบเหยียบแก้วแล้วกูเมื่อกี้นี้เดียวเอง
ไอ้เหี้ยคนไอ้เหี้ยนั่นไง
อุ้ยตกใจ
เฮ้ย
เฮีย มึงเปิด ได้ไหม
มันเหมือนล็อกว่ะ
เดี๋ยวกูเองลบ
ทิป
3 2อยู่ไหน เฮียเสียงในห้องเสียงในห้องเลย ไปเฮียไป เมื่อกี้มันมีอะไรจะจับมึงอะพี่ มันเข้าหาแต่มึงอะมึงเล้าหย่อนนะเว้ย
ว่าที่กูเรียกตั้งแต่แรกปะวะที่กูไหว้แล้วเรียกเขามาตั้งแต่แรก
มึงเรียกเขาเหรอ
ก็ตั้งแต่ตอนต่อแล้ว ที่กูไหว้แล้วเมื่อกี้กูก็เรียก
ที่เราเรียกอัญเชิญเรียกเขามา เขาก็มาดิ
ดวงวิญญาณพี่สาวนะคะออกมาปรากฏร่างปรากฏกายนะคะให้พวกเราได้พบเจอเหมือนที่ชาวบ้านได้พบเจอได้เห็นนะคะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทำให้เขาไม่กล้าสัญจรผ่านนะคะออกมา ตอนนี้กูได้ยินเสียง ตอนนี้กูได้ยินเสียงนะกูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง
ฟังเสียงนะ
ออกมา ทำอะไรก็ได้ ให้พวกเราได้พบเจอได้เห็นได้สัมผัสนะคะ พี่ออกมา พี่
ได้ยินเสียงอะไรป่ะบี
ฮะ
ได้ยินเสียงอะไรป่ะ
ได้ยิน ไอ้แม่กูได้ยิน
เฮียทำไมมันอยู่แถวนี้วะ เสียงมันอยู่แถวเนี้ย เสียงมันอยู่กับกูเนี่ย
ไอ้แม่
มึงได้ยิน
เฮ้ย
มึงได้ยินใช่ปะ
เดี๋ยว เอ๊ะ
ทำไมกูได้ยินวะบี
เอ๊ะ
เสียงมันอยู่กับเราตลอดเลยบี เสียงมันอยู่กับเราตลอด
เอ๊ะ เดี๋ยว ไอ้แนท ไอ้แนท
ใครทำมึงใครทำมึง ใครทำอะไรมึง มึงได้ยินใช่ไหม
ไอ้แนท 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 เฮ้ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยไอ้แนทเฮ้ย
มึงเป็นอะไร เป็นอะไรบีเสียงมันอยู่กับเรามึงจะหากูทำไมมานี่ดิ อะไร
ไม่ออกไม่ออก
อะไร ทำไม มึงพูดดิเป็นอะไร กูทำไมกูยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่มี
มีอะไรวะ
มีปะวะ
มีอะไรอะ มีอะไรอะ
เมื่อกี้ ถ้ากูพูดไปมันจะตกใจปะ
ทำไม
เหมือนมีร่างดำๆอยู่บนหลัง
ร่างดำๆอยู่ตรงไหน
หลังมึงอะ
หลังกู
เออ
อะไรวะ
ไอ้แนท
เสีย
เสียงคนนี้
งตรงนี้
เสียงคนนี้เลย ได้ยินได้ยิน กูได้ยินเดี๋ยว
เสียงมันอยู่ใกล้ๆเราตลอด
พี่สาว แดดกูได้ยินเสียงแล้ว พี่ออกมา อย่าทำให้ อะไรเดี๋ยวกองร่วงเป็นไร เป็นอะไร ไอ้นี่เป็นอะไร เป็นอะไร
อยู่ตรงนี้
เป็นอะไร
อยู่นี่ เมื่อกี้นี้นั่งอยู่ตรง ข้างกูเลยเหี้ย
กูไม่เห็น
โอ้ยสัส
กูระแวงกูระแวงตอนนี้กูก็ระแวงบนไหล่มึงมากเลย
อะไรกูทำไม
ตอนนี้ ได้ยินเสียงอยู่รอบๆ
อะไรกูทำไมวะอะไรกูทำไม ไปเนี่ย หยุด อะไรวะ มึงมาดิเหี้ยมึงทำแบบนี้วะ
อะไรอะไอ้แดดอะไร
มันจะทำอะไรจับมึงอย่างเดียวเลยวะ
หรือว่ากูเรียกเขาวะ พี่สาว พี่ออกมา
พี่สาว
ออกมาขอดังๆขอดังๆกว่านี้ขอดังๆได้ไหมพี่
มาแล้ว
พี่ ใครมา
หน้าประตูเลยเหี้ย
ใคร
ข้างหลังมึง
ใครมา
มึงเดินไปหน้าประตูมึงเดินไปหน้าประตูบี ไปกู
เฮ้ยกูได้ยินเสียงกระโดดกูไม่อยากออกไปตอนนี้กูไม่อยากออกไป
เอาดิ
มันแบบเดิมเลย
กูอยากจะเห็นที่มึงกระโดดจริงๆเลย พลังงานมึงจะสักแค่ไหนวะ เริ่มหมดแล้วนะ
กูได้ยินเสียงกระโดด กูได้ยินเสียงกระโดด ได้ยินเสียงกระโดด พี่ออกมา ดูดิ
เฮ้ย
เห็นแล้วระวัง
แป๊บนึงนะ บี
ส่องดูดิ
เสียงอะไรวะ
เขากระโดดจากข้างบนเปล่า
มึงได้ยินเสียงมาจากตรงไหน
ไม่รู้มันดังตุ๊บ
ตึบ
ยังไม่รู้
เป็น เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ บีนิ่งไว้นะ
ตอนนี้ไม่ได้เสียงไม่ได้อยู่รอบตัวเรานะ
กูรู้แล้วบี
อยู่ไหน
ตั้งจิตไว้นะบีนะ ไอ้สัส บนหัวเราบี หรือว่าจะเป็นชั้นที่เธอดิ่งลงมาวะ
ไหนวะ
ข้างบนไง
ไหน
ขึ้นเลยขึ้นเลย ไปขึ้นบน หรือว่าจะเป็นชั้นข้างบนวะที่เธออะโดดลงมาสวัสดี 1,800 ท่านนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่นะบีฝากบอกเขาหน่อยบางทีเขาลืมเขาเพลินจริง
นี่กดแชร์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ 1,800 ท่านกดแชร์เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร หยุดหยุด อยู่นี่กูเห็น
ข้างนี้เลย
พอหันไปหายไปเลยไปตามต่อ
อ๋อ
ค่อยๆไป
พี่ใจเย็น พี่อย่าคิดสั้น
อย่าคิดสั้นนะพี่นะถ้าพี่คิดสั้นพี่ก็จะต้องวนเวียนอยู่งี้พี่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักทีนะพี่นะ
เราเตือน เราเตือนเขาทันเหรอวะ เราเตือนเขาตอนนี้ทันเหรอวะ
ไม่ทันแต่เราช่วยให้เขาหมดเวรหมดกรรมได้เว้ย
ไอ้นะ
เขาจะต้องวนเวียนชดใช้กรรมของเขา
พี่ต้องการอะไร
เพราะเขาสร้างด้วยตัวเขาเอง
กูไม่อยากเข้าใกล้
เราทางเดียวที่เราจะช่วยเขาได้เว้ยบี
เขาพูดว่า กูได้ยินเสียงเขาพูดว่าอะไร อะไร อะไร ไอ้แนทเป็นเหี้ยอะไร ไอ้แนท เป็นเหี้ยเขา ไอ้แนท เป็นอะไร ไอ้เหี้ยแนทถอยก่อน
เข้าไป
เข้าไปเหี้ยอะไรเราเดี๋ยวแนท
เข้าไป เข้าไป
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
เข้าไป
เข้าไปเหี้ยอะไร ไอ้แนท เข้าไป แนทเดี๋ยวมันใกล้แล้วไม่
ไปหามัน ไปหามัน
เข้า
เข้าไปหามัน
ไม่เข้าไอ้แนทกูไม่เข้า กูไม่เข้า กูไม่เข้า แนทไปไหน หาใคร แนท ไอ้แนท ไอ้แนท ไอ้แนทเป็นเหี้ยอะไรไอ้แนทปล่อยไอ้แนทกองพวกไอ้แนทอุ้ยแนท ไอ้แนท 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 เฮ้ยไอ้แนทอุ้ยไอ้แนทชักเฮ้ย เฮ้ยแนทชักเฮีย ไอ้แนท เฮ้ยเฮีย ไอ้แนท เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย แนทชัก พี่ ไอ้แนทชัก ไอ้แนทชัก แนทชัก ไอ้แนทชักไอ้แนทชัก เฮ้ย ทีมเฮีย เฮีย ชักสุดท้ายเลย ไอ้แนทแนทตั้งสติแนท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  เดี๋ยวแนทแนทนอนหงายก่อนไอ้เร็วเร็วเร็วด่วนเลยมันชัก เร็วเร็ว มันชักเร็วเร็ว ตะแคงก่อนกูจับไม่ไหวจับตะแคงมันชักระวังระวังหัว
แนท แนท
นิ่ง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 
พี่นัท
ใจเย็น เฮ้ยเชี่ยรอบแรกมันบอกให้กูเข้าไปเข้าไปแล้วมันหัวเราะตอนแรกมันหัวเราะ ไม่หัวเราะไม่หัวเราะก่อนแล้วแม่งก็ล้มลงไป มันบอกให้กูเดินเข้าไปหาเขา
แนท แนท
เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ยินเสียง
แนท แนท
เฮ้ยกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
แนท
กูได้ยินเสียง
แนท
เธอกูได้ยินเสียง
แนท
แนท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 
นิ่งอะ แนท
เฮ้ยตะคอย
หายใจปะวะ
เฮียเขาเห็นตีนใครวะ
นะ ตีตรงไหนพี่
เขาพอตีนใครดำปีเหยียบแนทอยู่เฮ้ย แนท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  ไอ้แนท
แนท แนท
แนทไปลงลงลง
แนท
เป็นลมชักเลยไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย ตกใจ ไอ้แนทแนท ไอ้แนท ไอ้ มึงเป็นไรเนี่ย ไอ้แนทเป็นไรเนี่ย เอ้า เป็นไร เดี๋ยวคุยก่อนเป็นไร เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เขาจะเอากูไป
ใคร
เขาอะ
เขาคือใคร
ใคร
ใคร ไม่มีเหี้ยเลยเนี่ย เฮ้ย มึงชักปะเนี่ยมึงเป็นมีโรคประจำตัวปะเนี่ย แล้วรอบแรกมึงหัวเราะทำไม
ใครหัวเราะ
มึงอะหัวเราะตอนแรกอะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงหัวเราะแล้วมึงก็ล้มลงไปเลย
ไม่รู้
หัวเราะอะไร ไหวไหมเนี่ยไม่ไหว 2,300 ท่านนะคะ2,000โอ้ย หัวแตก นั่นไง
กระจก
อ๋อกูว่าแล้ว
เลือด
ไอ้
เลือด
เฮ้ย
เลือด
กลัวเลือดตัวเองอีก
กูเลือด
เอ้ย ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ไอ้แนท เอาทุกคน เป็นอะไร มันน่าจะเป็นโรคประจำตัวแล้วทุกคน อาจจะเป็นลมชักอะไรอย่างเงี้ย น่าจะลมชัก อ่ะไปไหนแล้วเฮีย ไปเช็ดเลือดแล้วอ่ะทุกคนไปที่เพจไปต่อเลยเพจอะไรเพื่อนไอ้เชิด เด็กผีนะคะ
นี่เปิดตรงนี้ใกล้
ไปต่อที่เด็กผี เอาทำแผลแล้วที่หัวแตก เมื่อกี้ตีนใครไม่รู้เหยียบแขนพี่นัทใช่หรอ ทุกคนเอาดีๆจริงไหมเนี่ยเด็กผีอะทุกคนเด็กผีเด็กผี เด็กผีนะคะสมเชิดเพจสมเชิดเด็กผีพี่พิมพ์ภาษาไทยง่ายๆเลยเด็กผี ไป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 